สวัสดีค่ะ เพื่อ มาทานส้มตำด้วยกัน ส้มตำไม่ใส่กุ้งแห้งไม่ใส่ปลาร้า ตามสไตล์ของป้าเกด ซื้อผักนี้มากำละ5 บาท เขาบอกว่ากินกับลาบอร่อย แต่ป้าเกดก็ ทานกับส้มตำเขาเรียกใบอะไรก็ไม่รู้ กินแล้วออกเปรี้ยวๆมันๆนะคะ เคยไปทานที่โคราช ร้านลาบเป็ด จ่าลืม สุดแสนอร่อย เนี่ยใบเนี่ย เป็นของบ้านนอกบ้านนอกแต่มันคือเป็นสมุนไพรแล้วก็เป็นยาแต่คนน่ะ มองข้าม พวกสมุนไพรพวกยาพวกนี้กินอร่อย แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย ป้าเกด ดูเขาทานใน YouTube อ่ะเขากินผักเยอะ ก็กินตาม ชวนเพื่อนกินส้มตำเนี่ย มันมีประโยชน์ต่อร่างกายป้าเกดกินส้มตำประจำ ส้มตำเนี่ยกินแล้วก็เหมือนกินข้าวกับน้ำพริกอะค่ะ ได้ประโยชน์ จากผัก และสารอาหาร ให้ประโยชน์จากผักและสารอาหาร ที่คล้ายๆกัน มะละกอ มะนาว พริก กระเทียม ผักต่างๆ ที่เราจะหามาเสริม เพื่อทานเข้าไป มะระขี้นก โชว์ให้ดู แต่ไม่ได้แท้จากลูก เพราะว่า หั่นใส่ไปในครกแล้ว อยู่ในชามแล้วค่ะ มะระขี้นก อยู่ในครกส้มตำอันนี้เรียบร้อยแล้ว มะระขี้นก เล่นออนไลน์ คนที่สนุกกับการหาเงิน การขายของหาเงินนะ มันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งคือได้เงินด้วย แต่ป้าเกดยังหาเงินจากการออนไลน์ไม่เป็น ป้าเกดก็เลยต้องแค่กินโชว์ไปก่อน ก็คือ สนุกจากการกินโชว์บ้างอะไรบ้าง เหมือนเราไม่ได้กินข้าวอยู่คนเดียว พอกินข้าวไป แล้วเราก็มีเพื่อนคุย คนที่เขาดูเรา เขามีอารมณ์ร่วม เขาก็ดู เขาเบื่อ เขาไม่อยากดู เขาก็เลื่อนไปดูอย่างอื่น ก็ไม่เป็นไร เหมือนที่เรา ดูคนอื่น เมื่อเราเบื่อดูแล้วก็เลื่อน เพราะฉะนั้นเวลา เราเล่น ออนไลน์ คนเขาเบื่อดูเรา เราก็ต้องรับให้ได้ แล้วก็ ปรับปรุง การโชว์ ปรับปรุงการโชว์ เผื่อจะมีคนที่เขาดูแล้วเขาไม่รำคาญ ป้าเกดเคยดูกินโชว์ ดูเขากินโชว์ เคยชอบ เคยหลงใหลการกินโชว์ อย่างมาก จะดูไปสักพักเบื่อ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูแล้ว ไม่การดูกินโชว์ไม่ได้เบื่อเขาแล้วไม่ดูนะ แต่ไม่ดูเขาแล้วก็คือ เรามาทำกินโชว์ซะเอง เพราะว่าชอบ ดูอากัปกิริยา ดูการพูดดูการกิน ของแต่ละคน แล้วเราก็จำ เอามาทำบ้าง เอามาทำอย่างเขาบ้าง คนกินโชว์ มีรายได้เยอะๆ เก่งเนาะ มันยอดวิวเยอะ ได้เงินจาก YouTube คิดได้เนาะ คนที่คิดได้คนแรกๆก็เก่ง ไอเดียสร้างสรรค์ดี ส้มตำป้าเกดอะ อร่อยนะ ถ้าใครอยากมีปู มีกุ้งสด มีหอย ก็ใส่ไปเลย มันก็จะอร่อย แต่ป้าเกดไม่ได้หามา อย่าถามนะ ว่าเพราะอะไร หาซื้อของดีของสด หาซื้อยาก ทุกคนกินโชว์ ก่อนจะกิน lobster ส่วนใหญ่ก็กินแค่พวกส้มตำ ขนมจีน ที่เขาเรียกว่าอะไรนะตำขนมจีน กินแค่ส้มตำกับ กินขนมจีน ส่วนใหญ่เริ่มต้นมาจากการกินส้มตำแล้วก็กินยำขนมจีน ข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำ ส่วนใหญ่เริ่มมาจากตรงนั้น พอดูคนติดเยอะๆแล้วตอนนี้ก็ กุ้งมังกรมา lobster มา มากันใหญ่เลย มาทุกอย่าง มาทีตัวใหญ่ครับจอเลย lobster กุ้งมังกร ใหญ่มาก พอแค่นี้ก่อนนะ มันยาว วิดีโอยาว สวัสดีค่ะ